สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม PK XD นะครับ วันนี้ผมจะมาทำบั๊กชุดตัวใหม่นะครับ ไอหน้าจอดำๆนี่ไม่เกี่ยวนะ แต่ว่า วิธีทำบั๊กก็ง่ายๆ ก็แค่ให้เราวาร์ปเข้าไป แล้วให้เรากดไปที่ชุดตรงเนี้ยเนี่ย แล้วจากนั้นก็กดดูโฆษณาได้เลยแบบเนี้ย
วันนี้ฉันจะมาแนะนำแอป BluePlay ให้
แล้วก็ ให้โฆษณาผ่านไป 25 วินาที พอเวลาผ่านไปเสร็จให้เรากดกากบาทเลย ถ้าโฆษณามาให้กดปิดหรือกด ข้ามโฆษณาก็ได้ เราก็จะได้ชุดมาแบบจับเวลา เราจะได้ชุดแบบจับเวลา แล้วจากนั้นก็ข้ามไปเลย พอได้ชุดแล้วเราก็วาร์ปกลับบ้าน และจากนั้นเรามาถึงบ้านแล้วก็ให้เรากดบินได้ แล้วก็กดหยุด แล้วก็ให้กดบินอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้ มันก็จะเป็นบั๊กให้ เนี่ย พอก็ไปถึงมันก็จะมีโรลเลอร์เบลดใช่ไหม แล้วพอเรากดบินได้ แล้วก็ กด แล้วก็เดินไปที่สนามโรลเลอร์เบลดแล้วก็จะ ได้ชุดฟรีแบบไม่จำกัดนะ เพราะว่ามันจะไม่มีจับเวลา เรา ก็จะนับ1ถึง30 วินาทีนะ พอ30 วิชุดก็จะเป็นกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 วิ โอเค ไม่เห็นเป็นเหมือนเดิมเลย เพราะว่า ปกติเราได้ชุดฟรีแบบโฆษณามา มันก็จะกลับร่างเดิมใช่ไหม พอเรามาถึงนี่แล้วเราก็บั๊กโอเค บั๊กต่อไปบั๊กโรล บั๊กการชนะการแข่งนะ ให้เรากดบินได้ก่อน ก็เรากดบินได้แล้วก็เข้าไปที่แรงโน้มถ่วง แล้วก็ออกจากแรงโน้มถ่วง หลังจากนั้นก็กดยกเลิกบิน แล้วก็จากนั้นกดบินต่อ แล้วก็จากนั้นกดยกเลิกบินอีกรอบ แล้วเราก็ยืนถึงนี่ แล้วก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นเนิน แล้วก็กดบิน แล้วจากนั้นมันก็จะมีจับเวลาตรงนี้ ให้เราอ้อมไปไกลๆ แล้วจากนั้นก็ปลดล็อกตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม เราก็จะเป็นผู้ชนะ พอเราถึงเส้นชัยเราก็จะเป็นผู้ชนะ เนี่ย คอยดูคะแนนตรงนี้ได้ เนี่ย มันจะเขียนคำว่า TIW 1 ดอกจัน 507 จับเวลามันอยู่ที่ประมาณ 0.15.18 84 วินาที แต่ว่าของคนอื่นก็จะเป็น 0.34.95 วินาที ก็จะมี 0.4426 วินาที แล้วก็จะมี 1.23.08 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงนาที เป็นชั่วโมงกับนาทีกับวินะ แสดงว่าเราได้ที่หนึ่ง ถ้าไม่เชื่อลองดูก็ข้างด้านบน ถ้าได้บั๊กแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย ถ่ายรูปกับ TIW โอเค แล้วก็จะกด เอฟเฟกต์ทำท่า แล้วก็จากนั้นก็กดตรงกลาง แล้วจากนั้นให้กดยืนยัน แล้วก็กด เอ้า ไม่ได้ ไม่ได้ต้องเอาใหม่ ลืมใส่อีโมจิ โอเค ตอนนี้ใส่อีโมจิ เราจะเขียน เราใส่คำว่าทีมแดงได้ที่หนึ่งนะ โอเค ทีมแดงได้ที่หนึ่ง แล้วก็ขยาย ขยายแล้วก็กด ถัดไป แล้วก็จะได้ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็จะได้รูปถ่าย ตอนที่อยู่ได้ที่หนึ่ง แล้วจากนั้นก็กดออก แล้วจากนั้นก็ถัดมา ทำยังไงถึงชุดจะหายไป ง่ายๆก็แค่เข้าไปที่สนามแข่งวิ่ง ตรงเนี้ย เนี่ย สนามแข่งวิ่งก็จะ เป็น แถวเนี้ย แล้วก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม เพราะชุดมันจะเป็นจับเวลาไม่จำกัด ของชุดฟรีนะครับ ทำการกดบิน มันก็จะบินได้ ถ้าอยากให้บินนานๆเนี่ย ก็ให้เรา กดไปที่ จรวด แล้วเราก็กดไปที่โทรศัพท์ แล้วก็กดออก มันก็จะไม่หมดเวลา มันก็จะอยู่ได้เป็นชั่วคราว แล้วถ้าทำแบบนี้มันจะอยู่เป็นชั่วคราวไหม ไม่นะ แต่เวลามันหมดก่อน ถ้าเวลาหมดมันก็จะยกเลิกการบิน แต่ว่าความสามารถของชุดที่2ก็คือการกระโดดมันก็จะไปความเร็วสูง ก็คือถ้าเรากระโดดเนี่ยมันก็จะเดินหน้าเร็วสูง ถ้าเรากดบินมันก็จะเดินหน้าเร็วสูง แล้วก็สตันหนึ่งที แล้วก็สามารถข้ามบ่อน้ำได้ แต่ว่าถ้าเรากดรัวๆแบบนี้ ถ้าเรากดรัวๆแบบนี้ แล้วก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ โอเค เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย